ค่ะ แต่อย่ารื้อของหนูมากกว่านี้
อุ้ย <laughs> ดูครับเกลียวลำกล้องวันนี้เอามาเทียบชัดๆ อยู่ที่ร้านนะฮะสองกระบอกนี้ไม่ต่างกันมากครับ อันนี้ฝั่งฝั่งขวามือ ฝั่งขวามือเกลียวลำกล้องของของร้านนะครับ แล้วก็ของตัวเอง อ๋อ ถึงบางอ้อแล้วฮะ นี่ฮะ อันนี้อันนี้ฝั่งของผมนะครับ อ่ะ ดูดีๆ อันนี้ฝั่งของทางร้านครับ ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็เห็นนะครับว่า ฝั่งนี้มันจะมันจะ smooth กว่า ฝั่งนี้ก็ดูฮะ ถ้าดูดีๆมันก็เวียนนะครับ แต่มันจะแตกต่างกันนิดหน่อย อีกอย่างมันไม่สะอาดด้วยล่ะเลยดูลำบาก แป๊บหนึ่ง หลังจาก แทงแส้ทำความสะอาดแล้วครับ ก็บางส่วนฮะ ดูก็ใกล้เคียงกันครับ ดูอันนี้ยังมีคราบเขม่าอยู่ เพราะว่าเทสมาจากร้านนะฮะ เห็นชัดขึ้นไหม ก็ไม่ เอาสีขาวนี่เหมือนเดิม นี่ดูฝั่งนี้ อันนี้ฝั่งนี้เป็นกระบอกของผมครับ ฝั่งซ้าย อันนี้เป็นของร้านเอามาเปรียบเทียบกัน นาทีกว่า โอเค